สวัสดีครับ วันนี้ก็พาชม ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ผมก็ติดตั้งไว้ที่ต่างจังหวัดสองแผ่นนะครับ อันนี้อยู่แผ่นนี้อยู่ตรงนี้นะครับ อีกแผ่นหนึ่งอยู่หลังพุ่มแคนู่นนะครับ ข้างในในกระท่อมเนี้ยนะครับ ก็จะมีแบตก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ charger จำนวนสองตัวนะครับ ใช้คู่กับ charger แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่า charger เนี่ยจะต้องมีแบตเลี้ยงตลอดเวลานะครับ เขาถึงจะทำงาน เขาถึงจะเวลาไฟไฟแสงอาทิตย์มานะครับ ระบบชาร์จถึงถึงจะทำงานนะครับ แบตเนี่ย จะต้องมีก่อนนะครับ อันดับแรก นะครับ เขาจะใช้ไฟเลี้ยงจากแบตเตอรี่เนี่ยเพื่อเอาไฟจากโซลาร์เซลล์ชาร์จลงแบตอีกทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะครับว่า ทิ้งร้างไว้สองปีถึงสามปีนะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไม่ได้แตะเลย จะเป็นยังไงอ่ะไปดูกันเลยครับ ตามไปตามมาดูกันเลย ผมก็เคลียร์ทางไว้แล้วนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ ที่ผมมีนะครับเนี่ยหยากไย่ยังเต็มอยู่เลย เนี่ย หยากไย่เต็มเลยครับเนี่ย อ่ะนี่นะครับก็คือ แผ่นที่หนึ่งก็คือสายดำมาจากตรงนู้นนะครับ อันนี้ก็คือหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ นะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยผมต่อมานะครับ ผ่านเบรกเกอร์ตัวหนึ่งแล้วก็ผ่าน terminal นะครับ terminal จริงๆถามว่าจำเป็นไหมนะครับ มันไม่จำเป็นนะครับ ต่อยังไงก็ได้ แต่ว่าผมผมฝึกเล่นนะครับ ผมก็พยายามจะลิงก์สายเท่ๆอะไรประมาณนี้ นะครับ เรามาดูกันนะครับ ไฟยังติดอยู่ไหมนะครับ มีมีไฟไหม มิเตอร์โชว์นะครับ มิเตอร์โชว์อยู่นะครับ มิเตอร์โชว์เนี่ยแสดงว่าแบตเตอรี่ยังยังมีอยู่ นะครับ แบตเตอรี่ยังมีอ่ะมา charger ตัวล่างมั่ง charger ตัวล่างเนี่ยจะเป็นระบบ automatic นะครับ เขาจะมีการ เอ ไอ learn นะครับ ว่าตอนไหนตอนกลางวันตอนไหนตอนกลางคืนนะครับ ถ้าแบต แบตมีนะแต่ตัวนี้จะไม่มีมอนิเตอร์อะไรเยอะแยะหรอกนะครับ จะไม่มีมอนิเตอร์อะไรเยอะ นะครับ charger ก็ยังไม่เสียนะครับ charger เนี่ย ซื้อมาประมาณปีนี้น่าจะเข้าปีที่หกแล้วนะ ปีนี้น่าน่าจะเข้าปีที่หกแล้ว ตัวล่างนะ ตัวบนเนี่ย ปีนี้น่าจะเข้าอยู่ประมาณปีที่สี่ นะครับ ปีปีข้างบนเนี่ยจะเข้าประมาณปีที่สี่เพราะตัวบนเนี่ยยี่ห้อของ Hisatel เนี่ย ผมซื้อมาคู่กับแผ่นของสามร้อยยี่สิบวัตต์ของ Hisatel แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ ผมซื้อมาจากร้านอมรนะครับ ผมซื้อมาคู่กับแผ่นยี่ห้อ Shuttle นะครับ Shuttle ก็คือแผ่นหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ที่ติดอยู่บนหลังคาตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ก็แสดงว่าตัวนี้นะครับ ถ้าเราเห็นไฟติดอยู่นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมีการชาร์จเรียบร้อยแล้ว มีการชาร์จพลังงานเรียบร้อย มีมีไฟมาจากโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตเรียบร้อย เพราะถ้าไฟไม่มีแบตมันก็คงจะหมดแล้วถูกไหม เนี่ยครับแบตเตอรี่ อันนี้คือผมไม่ได้ใช้เลยนะ จี เอส เนี่ย จี เอส แบตเตอรี่เนี่ย อันนี้คือแบตเก่านะ ที่ผมปลดระวางที่ผมใช้บนรถยนต์เนี่ยสามปีเนี่ยผมปลดแล้ว ผมปลดมาใส่ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ อ่ะเราไปดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ระบบแสงสว่างจะเป็นไง อันนี้คือแบตแบตของคุณภรรยานะ ยี่ห้อพานาก็ซื้อมาแบบเดียวกันครับ ตัวเนี้ย ห้ามขายนะครับ ตรงนี้ขั้วเนี่ยครับผมบอกย่าว่าแบตห้ามห้ามขายเด็ดขาด เพราะว่ามันจะมีขั้วทองเหลืองอยู่เนี่ยตรงนี้ดีมาก แล้วก็ราคาแพงด้วยนะครับ ตัวละแปดสิบบาทเลยตัวเนี้ย ผมซื้อมานะเก็บไว้เป็น terminal นะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ ว่าระบบไฟ ระบบไฟ อ่าเนี้ย ผมสับเบรกเกอร์ขึ้นเนี่ยก็คือไฟจะติดนะครับ อ่าไฟติดนะครับเนี่ยทิ้งไว้สองปีนะ แสดงว่าระบบโซลาร์เซลล์ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับ วัดดูช่องนี้ครับ ถ้าเราวัดดูช่องนี้นะครับเขาถ้าเขามีไฟอยู่ก็แสดงว่าโอเคเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองไปวัดดู แผงยังทำงานอยู่ดีไหมแผงนี้นะรู้สึกแผงจะไม่มีโวลต์มาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอาจจะแผงเสียหรือว่ายังไงนะครับ ไม่รู้อาจจะมีแผงขี้เกียจ เนี่ยแบตมี สิบสาม โวลต์นะครับ แต่แผงโซลาร์เซลล์ไม่ออกมาเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ไม่ออกมาเลย แผงออก หนึ่งจุดเก้า โวลต์เองนะครับเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ของยี่ห้อชัตเทิลเนี่ยเป็นไง โอ้เหมือนเหมือนไฟจะแรงมากนะครับ over voltage นะครับ เป็นแผง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่ะไปดูกันครับ นี่เห็นไหมครับ แผงยี่ห้อชัตเทิลไฟแรงมาก มา ยี่สิบหก โวลต์เลยนะครับเนี่ย มา ยี่สิบหก โวลต์เลย นี่แสดงว่ามีกระแสมีแอมมาเพียบเรียบร้อยเลย เนี่ยครับ แผงยี่ห้อชัตเทิล มีไฟนะ อ่า เนี่ยจากแผงมา ยี่สิบหก โวลต์นะครับ เนี่ยเป็นระบบชาร์จ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ ชาร์จมาแบต สิบสอง นะครับ อ่า ยี่สิบสี่ to สิบสอง แต่ว่าถ้าเรา อนุกรมแบตให้ได้ ยี่สิบสี่ นะ มันก็จะแจ่มว้าวมากขึ้นนะ ไฟก็จะแรงดี เนี่ยอันนี้ ผมก็ได้เอาแผงนะครับ แผงที่ ปรากฏว่า โวลต์ไม่มานะครับ ที่ว่าได้หนึ่งโวลต์นะนะมาเอาลงมาแล้วนะครับเอาลงมาจากหลังคาตรงนู้น นะครับ เดี๋ยวผมกะว่าผมจะย้ายที่พอดีนะครับ แต่ผม ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนนะครับ ก็ผมก็ได้ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ สาเหตุที่ทำไมไฟไม่มาเนี่ยมันมีสาเหตุนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ้อมมาด้านหลังนะครับนี่ แผงด้านหลังก็จะมีตัวนี้นะ พวกชุดไดโอด bridge นะครับ ชุดรวมเซลล์ อะไรต่างๆนะแผงไม่มีแตกนะครับ แผงยี่ห้อนี้นะนี่ยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อนี้นะน่าจะถูกที่สุดนะครับ แรงดันนะครับก็จะออกมาที่แรงดันสูงสุดนะครับเขาเรียกว่าแผง สามสิบหก โวลต์นะครับเนี่ย ต่อกับแบต ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากนะครับเนี่ย แผ่นเดียวนี่นอนนาได้สบายนะครับ แผ่นเดียวนี่คือ นะครับซ่อมคอมพิวเตอร์ได้ซ่อมเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ได้ ถ้ามี location ดีๆนะ เปิดร้านซ่อมคอมเนี่ยนะครับ ผมก็ได้ทำการ ตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะครับก็สายนะครับ ความชื้นขึ้นนะครับ ความชื้นตรงที่ผมต่อนะครับตอนแรกนะครับที่ผมเอามาเนี่ย คือออกขึ้นออกไซด์นะครับขึ้นออกไซด์นะครับอีกด้านหนึ่งไม่ขึ้นนะครับ อีกด้านหนึ่งน่าจะไม่โดนน้ำนะครับโดนน้ำด้านเดียวนะ โดนน้ำด้านเดียวนะครับ เนี่ยด้านนี้นะอ่ะ คราวนี้ เดี๋ยวนะ พอดีผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ คราวนี้ เราอยากจะรู้ได้ไงว่า อันเนี้ย มันมีไฟไหมนะครับ เราจะต้องใช้มิเตอร์วัดครับแต่เนื่องจากว่า นะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวผม เนื่องจากว่า มือผมถือมือเดียวผมก็เลยจะทำแบบนี้ให้รู้ว่ามันมีไฟอยู่นะครับ นี่ตอนที่ผมนี่ตะวันใกล้จะลับฟ้าแล้วนะตะวัน ตะวันใกล้จะลับฟ้าแล้วอยู่ประมาณบ่ายสี่โมงแล้วนะครับ ผลิตไฟก็ยังออกมาได้นะครับเอาไปดูกันนะครับสามสองหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าชี้ไป สามสองหนึ่ง ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมครับ อ่า เนี่ย มีประกายไฟเห็นไหม ไฟแรงมากนะครับไฟโซลาร์เซลล์นะครับมันพร้อมที่จะพุ่งออกมาตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับอ่ะ สามสองหนึ่ง เนี่ยได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม โอ้โหไฟแรงมากนะครับ พอดีรอบนี้ไม่ได้ติดขาตั้งกล้องมาเลยนะครับก็เลยให้ เอฟ ซี ดู ดูได้เท่านี้จริงๆนะครับไม่รู้ว่าผมจะยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเป็นแนวตั้งแล้วกันนะครับ อ่ะลองลองลองดูแบบแนวตั้งนะวิดีโอแบบแนวตั้ง อ่ะโอเคนะครับอ่ะอย่างนี้ได้นะครับ สามสองหนึ่ง เห็นไหม เดี๋ยวนะ สามสองหนึ่ง อ่าอย่าอย่าทำตามผมนะเพราะว่ามันอันตรายอันนี้ผมไม่ไม่มีขาตั้งกล้อง ผมก็เก็บแผงก่อนนะครับเพราะว่าแผงเนี้ย อ่า ที่ที่เอาไว้เนี่ยมันอยู่ใต้ร่มไม้นะครับแล้วก็ผมคิดว่า แผงเนี่ยยังดีอยู่นะครับมันมันก็ดีนั่นแหละแต่ว่าหมายถึงว่าตอนเนี้ย ความจำเป็นของผมเนี่ยคือผมจะยังไม่ใช้แผงนี้นะครับ ผมจะใช้แผงเดียวก่อนก็คือ แผง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ติดอยู่ตรงนี้ยี่ห้อ Shuttle เนี่ย นะครับแผงยี่ห้อนี้นะ Shuttle อันนี้ยังดีนะครับ ไฟก็ยังชาร์จแบตผ่านตัวนี้เป็นตัวหลักอยู่นะครับ ตัว charger เนี่ยก็ยังทำงานนะครับ charger ก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ทิ้งไว้แบบนี้แหละ นะครับ เพื่อทดสอบนะครับเนี่ยก็ยังมีไฟนะครับ แบตแบตเตอรี่ก็ยังเก็บไฟดีนะครับ สิบสาม โวลต์เนี่ย สบายๆเลี้ยงเลี้ยงตัวนี้ไว้ได้ทั้งคืนนะครับ เลี้ยงตัวนี้ไว้ได้ทั้งคืน นะ พอถึงเช้าเนี่ย แผ่นได้รับแสงมันก็จะชาร์จไฟลงแบตมาเพิ่มนะครับ เพราะว่ากลางคืนก็ไม่มีใครใช้นะครับตรงนี้ นะครับ ก็เก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ เก็บไว้กรณีศึกษาแล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่ปลดนะครับ ก็ทิ้งไว้แบบนี้แหละนะครับ แต่แผ่นปลดปลดมาแล้วนะครับ แผ่นพอดีน้ำมันเข้าสายนะครับ แล้วก็ ทำให้เกิดออกไซด์แล้วก็สายร่อนนะครับ ก็ ก็ยังไม่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องหาที่ไว้ดีๆนะครับ เก็บไว้ตัวนี้เพราะแผ่นราคาแพงนะครับ แผ่นดีๆอยู่นะครับ อ่ะคราวนี้คอมเมนต์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าอยากจะซื้อมา ใช้งานไม่เยอะไม่หนักนะครับ อย่างเช่นสำรองไฟแสงสว่าง แบบไม่เป็นทางการมากนะครับ ไม่ไม่ไม่เน้นไฟที่กระแสสูงมากนะครับ ผมแนะนำแผ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์พอ เพราะอะไรครับ เพราะว่าแผ่น สามร้อยยี่สิบ วัตต์หนักมาก ถ้าเราเอาไปไว้ที่ที่บนหลังคาที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ หลังคาจะพังได้นะครับ แผ่นหนักมากแล้วก็เคลื่อนย้ายลำบากมาก นะครับ เคลื่อนย้ายคนเดียวเนี่ยหนักมากนะ ต้องเคลื่อนย้ายสองคนนะ ถ้าจะซื้อมาเล่นแบบขนาดเล็กเนี่ย แบบชุดเล็กนะ แบบ ควรจะซื้อแผ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ นะครับ สักสามแผ่น ก็เหลือเฟือแล้วสำหรับชุดนอนนานะสำหรับแสงสว่าง ชาร์จสมาร์ทโฟน เล่นโทรศัพท์เปิดพัดลมเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์สามแผ่น มันเคลื่อนที่สะดวกนะครับ เคลื่อนที่สะดวก แต่ถ้าใคร มีคนช่วยยกนะครับ ไม่ ไม่ซีเรียสเรื่องการยกเรื่องของน้ำหนักนะครับ ไปติดตั้งที่ที่แข็งแรงนะครับ ก็แผ่น สามร้อยยี่สิบ วัตต์แผ่นเดียวไปเลยนะครับ ไฟแรงมากนะครับ เมื่อกี้ก็พิสูจน์ให้ดูแล้ว ขนาดที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินที่หันหันหันหน้าแผ่นเนี่ยไปไปทางอื่นด้วยนะ นะครับ ไฟนี่ผมวัดแรงดันดูนะครับ ก็ออกออกตามสเปคเขาเลย maximum voltage เลยครับ ออก สามสิบหก โวลต์ครับ เมื่อเราเอาขั้วบวกขั้วลบเนี่ยมาจุบกันเนี่ยเดี๋ยวไฟก็จะฟาดเปรี้ยเปรี้ยเลยครับผมประกายไฟออกเลยนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้ความรู้ไปบ้างนะครับ เรื่องโซลาร์เซลล์นะครับ เรื่องว่ามันทนทานขนาดไหนนะครับ มันทนทานนะครับ แม้เราไม่ใช้งานเราทิ้งไว้ล้างๆเลยเนี่ย นะครับ มันก็ยังทำงานของมันนะครับ ถ้าไม่มีชุดใดชุดหนึ่งเสียนะ มันก็ยังทำงานอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเติมแบตเตอรี่เติมน้ำกลั่นให้เขาหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำกลั่นแห้งไหมเดี๋ยวผมจะเติมน้ำกลั่นนะครับ แล้วก็ปล่อยเขาชาร์จไว้อย่างเงี้ยแหละนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ